ช่วงนี้ติดตามสาระกฎหมายใกล้ตัวในรายการ 3 นาทีกับอัยการแผ่นดิน เมื่อคดีสิ้นสุดนะคะคำพิพากษาต้องถูกบังคับใช้จริง พนักงานอัยการมีบทบาทอย่างไรในกระบวนการบังคับคดีค่ะ
ภารกิจด้านการบังคับคดีนะครับ เป็นภารกิจด้านการรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินนะครับ ซึ่งการบังคับคดีหลักๆ ก็จะแบ่งเป็นการบังคับคดีแพ่ง การบังคับคดีอาญานะครับ ในส่วนของการบังคับคดีแพ่งก็จะเริ่มจากกรณีที่พนักงานอัยการรับดำเนินคดีแพ่งคดีปกครองให้กับหน่วยงานของรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหน่วยงานของรัฐหน่วยงานส่วนท้องถิ่นอะไรต่างๆนะครับ ที่พนักงานอัยการรับว่าต่างให้แล้วครับ ก็จะมีการพิพากษาของ ศาลนะครับ พิพากษา ว่าให้จำเลยชำระหนี้เท่านั้นเท่านี้นะครับ เมื่อขั้นตอนถัดมาก็คือหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาเสร็จแล้ว ก็จะมีการบังคับคดี ซึ่งหน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานอัยการนะครับ ที่รับดำเนินคดีให้ตั้งแต่ต้นมา ก็จะรับบังคับคดีให้ด้วยนะครับ ซึ่งการบังคับคดีก็ เมื่อจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ชำระค่าปรับนะครับ หรือว่าชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้กับ หน่วยงานของรัฐดังกล่าว ก็จะมีขั้นตอนการนำยึดทรัพย์สินออกขายทอดตลาด นำเงินเข้า ให้ตัวความเพื่อเข้าสู่แผ่นดินต่อไปนะครับ ในส่วนของคดีอาญานะครับ ในส่วนของคดีอาญาก็จะมีกรณีบังคับโทษปรับคดียาเสพติด คดีอาญา คดีปรับเป็นพินัย ซึ่งทุกวันนี้ก็กำลังเริ่มเข้ามานะครับ โทษปรับเป็นพินัย ก็จะ มีการบังคับคดีในส่วนของค่าปรับตามคำพิพากษาตรงนี้นะครับจำเลยซึ่งเป็นลูกหนี้ที่ต้องมีหน้าที่ชำระค่าปรับ ก็ต้อง ชำระค่าปรับ หากไม่ชำระ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการบังคับคดี เพื่อนำเงินเข้าเป็นรายได้แผ่นดินต่อไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันคดีที่บังคับโทษปรับคดีอาญาตอนนี้ค่อนข้างมีปริมาณค่อนข้างมากครับ เท่าที่ตรวจสอบจากสถิติเบื้องต้นก็มีประมาณเกือบแสนล้านนะครับ ในกรณีที่จะต้อง มีการบังคับคดีเข้าเป็นรายได้แผ่นดินในส่วนนี้นะครับ ถึงแม้นะครับว่าพนักงานอัยการจะมีหน้าที่ในการบังคับคดีเอากับลูกหนี้หรือว่าจำเลยก็ตามนะครับ แต่หากท่านที่เป็นลูกหนี้หรือว่าเป็นจำเลย มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ในทรัพย์สินดังกล่าวที่จะถูกบังคับคดี ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของทรัพย์สิน หรือว่ามีส่วนร่วมในการ ออกใช้เงินในการซื้อขายทรัพย์อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ สิทธิ์เหล่านี้ของท่านก็ยังไม่หมดไปนะครับ ท่านก็สามารถที่จะยื่นคำร้องขอเข้าเฉลี่ยทรัพย์ร้องขัดทรัพย์ หรือว่าขอกันส่วนจากเงินขายทอดตลาดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ทางพนักงานอัยการเมื่อตรวจสอบพยานหลักฐานอะไรต่างๆ แล้ว ก็จะ ไม่ได้คัดค้าน คำร้องของท่านนะครับ ก็เป็นการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ